สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้วก็ เป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะนะคะ ก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เมื่อวานนี้โอ้ยนะ เหนื่อยใจนะสีลาของเราไม่มาเลยนะคะ เมื่อวานนี้ให้ตั้ง9คู่ยังไม่มาเลยนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานหลุดเลยนะหลุดเลยนะคะกราบขออภัยด้วยถ้าใครที่ตามเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ตัวเลขก็อยู่ในกระดาน ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านกันได้เลยจ้า เราได้จากการคำนวณเนาะแอดก็ได้จากการคำนวณนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ บางครั้งก็เข้าทุกแนวทาง บางครั้งก็หลุดเลยนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ใครที่มี สูตรดีๆนะคะ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันเนาะนะคะ ส่วนที่ฮานอยเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราเข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะ ก็มีวิ่งรูดเข้าอยู่นะคะ แต่ก็ ไม่ปังนะคะ เมื่อวานนี้ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ปังขอให้เฮงเฮงแล้วกันนะคะ และชอบหลัก 8 และหลัก 7 นี่แหละนะคะ ก็ขอให้มา0จะยังคงเหลือไหมนะคะ แต่สูตรการคำนวณนะคะ สูตรการคำนวณมันมีที่0เนาะแต่ถ้าตัวเด่นๆเลยนะคะ ก็จะมีที่ 87 นะคะ 79 เนาะ นะคะ ก็ที่จะชอบก็จะเป็นที่ 70 นะคะ แล้วก็ที่ 80 นั่นแหละนะคะ ถ้าชื่นชอบค่อยตามเนาะ ถ้าคิดว่า0ยังคงเหลือนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ อ่ะก็มัดรวมนั่นแหละนะคะ ตั้งแต่เฉพาะกิจจนถึง VIP เนาะ แต่ที่เน้นๆหน่อยก็น่าจะเป็นที่ปกติและ VIP นะคะ ก็ลองพิจารณากันดูเนาะ แต่ถ้าใครจะเอาไปหยอดที่เฉพาะกิจก่อนก็ได้นะคะ ถ้าชื่นชอบเนาะนะคะอ่ะแคปหน้าจอกันไม่ได้เลยจ้า ไปต่อที่ลาวสามัคคีกันนะคะลาวสามัคคีเมื่อวานนี้เราเข้าที่วิ่งรูดที่3เนาะ3ชนกัน2สูตรนะคะแอดก็เลยหยิบที่หลัก3ให้นะคะ ส่วนตัวเจาะของเรา37ไม่มีนะคะ37ไม่มีก็ขออภัยด้วย แต่สำหรับใครที่นำ3ไปวิ่งไปรูด หรือหยิบอีกตัวหนึ่งไปวิ่งไปรูดด้วยกันนะคะยึดรูดทั้ง2ตัวเลยก็ยินดีด้วยนะคะ ก็เข้าที่รูด3เนาะเมื่อวานนี้แอดให้ที่รูด3แล้วก็เดี๋ยวนะดูแป๊บนึงแนวทางหลายแนวทางแล้วแอดก็จำไม่ได้นะคะรูด3และรูด4นะคะ ใครรูด3เมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆเนาะนะคะ ถ้ารูด2ตัวก็ไม่ขาดทุนนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้ามั่นใจว่าตัวเด่นแอดมา ก็นำไปวิ่งไปรูดกันได้เลยนะคะ ถ้ามั่นใจในตัวแอดเนาะนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่ปล่อยผ่านก็พอเนาะ นะคะ ส่วนลาวสามัคคี VIP เมื่อวานนี้เย่นะคะ แล้วเข้าที่ 05 นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ กับใครที่นำแนวทางของ VIP นะคะ แล้วก็ 05 เข้าไปเป็นแนวทางเนาะ เพราะว่าเข้าที่ตัวเน้นด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ มีเข้าที่50นะคะส่วนตัวเด่นเรามาไหมเมื่อวานนี้นะคะก็เด่น0นี่แหละนะคะก็เข้าที่50ตรงๆนะคะก็ยินดีด้วยเนาะนะคะส่วนลาวกาชาดนะคะวันนี้ตัวเลขก็อยู่ในนี้แหละนะคะแคปหน้าจอกันไว้เด้อนะคะชอบค่อยตามนะคะ ส่วนลาวกาชาดของเรานะคะลาวกาชาด เปิดไม่ได้ ลาวกาชาดนะคะลาวกาชาดของเราเนาะ ก็เมื่อวานนี้เข้าที่รูด8นะคะเข้าที่รูด8เนาะนะคะตัวเจาะไม่มานะคะไม่มี80นะก็ขออภัยด้วยนะคะในสายประกบเรานะคะสายเจาะของเรานะแอดก็ขออภัยด้วยนะคะมันมาที่80นะคะก็ขออภัยนะคะไม่มี80เนาะแต่ได้ที่รูด8นะคะสายวิ่งสายรูดก็มีเฮกันไปเนาะนะคะแอดก็ย้ำเสมอเนาะถ้าเกิดว่าชอบที่ตัวเด่นนะคะก็นำไปจับกับตัวเลขที่พี่ๆเพื่อนชื่นชอบได้เลยนะคะไม่ต้องเชื่อแอดในทุกๆตอนทุกๆแนวทางนะคะถ้าชอบในตัวเด่นก็ไปจับกับตัวที่ชื่นชอบกันได้เลยนะคะสูตรของเราก็มีเข้ามีหลุดเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะก็ไม่มีใครที่จะเข้าตลอดทุกวันนะคะก็พิจารณากันดูเนาะนะคะส่วนตัววิ่งรูดของแอดก็ปกติก็ค่อนข้างเข้าดีอยู่นะคะไม่ค่อยหลุดเนาะในตัววิ่งรูดนะคะสายวิ่งสายรูดเราก็มีเฮกันไปเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะบางครั้งก็เข้าทั้ง2ตัวเลยเนาะนะคะก็พิจารณากันดูนะคะถ้าชื่นชอบในตัวไหนก็นำไปเป็นแนวทางและกันนะคะส่วนในวันนี้นะคะแอดชอบทั้ง2และ1นะคะ2และ1นะคะแต่ที่ชอบ1มันจะมาอีกไหมนะคะ1จะมาอีกหรือเปล่านะคะระหว่าง1และ2 2ตัวนี่แหละนะคะแอดว่ามันต้องมาแน่นอนนะคะมันต้องมาแหละนะไม่มาได้ไงเนาะนะคะก็ต้องมานะคะขอให้ยาวต่อนะคะ ก็เข้าวิ่งรูดก็ยังดีเนาะเพื่อนๆจ๋าจับไปวิ่งไปรูดกันได้เลยนะคะไม่ว่า2หรือว่า1เนาะนะคะแอดก็ชอบทั้ง1และ2เลยก็เลยวันนี้ไม่ขอการันตีว่าจะไปที่ตัวไหนนะคะก็ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดก็พิจารณากันดูนะคะแอดก็ให้ในหลายแนวทางเนาะนะคะก็ทำให้เต็มที่นะคะทำให้เต็มที่ทุกวันนะคะส่วนลาวพัฒนาของเรานะคะต้องมานะคะงวดนี้ต้องมานะคะแล้วก็หวยไทยนะคะใครยังไม่ได้รับชมแนวทางก็ไปลองดูกันนะคะว่าจะมาไหมตัวที่แอดให้ไปนะคะแอดตัดตัวเลขน้อยลงแล้วนะคะที่รัฐบาลไทยเนาะก็ขอให้มานะคะก็คัดตัวที่คิดว่าเจ๋งนั่นแหละมาให้นะคะก็ขอให้เข้าในทุกแนวทางที่ให้ไปแล้วกันเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนก็ช่างเนาะขอให้ถูกรางวัลกันทุกท่านเลยแล้วกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะทุกคอมเมนต์ดีๆเลยเนาะถึงแม้หวยแอดจะหลุดไปบ้างแต่พี่ๆเพื่อนก็ยังให้กำลังใจเช่นเคยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในแนวทางต่อไปนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็ นะคะลาไปลุ้นหวยต่อแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ